สวัสดีครับวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับในเรื่องของ อาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับคุณครูผู้สอนนะครับคุณครูวันชนะ คชฤทธิ์ คุณครูนะครับจะใช้สื่อการสอนนะครับของบริษัทอาสอนเจริญทัศน์นะครับ เป็นสื่อ PowerPoint ประกอบการสอนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับในเรื่องของอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ สามารถนะครับกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยต่างๆนะครับโดยคำนึงถึงความประหยัดนะครับและก็คุณค่าทางโภชนาการ มาดูเรื่องแรกนะครับในเรื่องความสำคัญของอาหารนะครับ อาหารนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ นอกจากอาหารจะให้พลังงานนะครับและสร้างความเจริญเติบโตให้แก่ร่างกายนะครับ ยังช่วยควบคุมการทำงานนะครับของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยอาหารนั้นนะครับมีความสำคัญที่สามารถสรุปได้นะครับดังนี้นะครับ ช่วยให้ร่างกายนะครับเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนกระทั่งคลอดออกมานะครับ แล้วก็มีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับหากได้รับอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการนะครับของร่างกาย ไปจนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่นะครับ ช่วยเสริมสร้างนะครับภูมิต้านทานโรคนะครับให้แก่ร่างกายนะครับ ซึ่งคนที่รับประทานอาหารอย่างเหมาะสมนะครับและถูกหลักโภชนาการนะครับร่างกายจะสามารถต้านทานโรคได้ดีนะครับเพราะมีภูมิต้านทานโรคนะครับที่ได้รับจากอาหารนะครับ และถ้ามีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยไม่รุนแรงนะครับร่างกายก็จะสามารถรักษาตัวเองได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับเมื่อรับประทานอาหารเข้าไปนะครับจะเกิดการเผาผลาญทำให้มีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยพลังงานความร้อนนะครับจะทำหน้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ แล้วก็ยังช่วยให้อวัยวะต่างๆนะครับในร่างกายสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ หากได้รับอาหารที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้อวัยวะต่างๆนะครับสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ สองนะครับหลักการเลือกบริโภคอาหารนะครับ การจะมีสุขภาพที่ดีได้นะครับการรับประทานอาหารนะครับนับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับจำเป็นต้องมีความรู้นะครับเพื่อจะได้เลือกการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนะครับ ก็จะมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการเลือกบริโภคอาหารให้ถูกหลักโภชนาการนะครับแล้วก็การเลือกบริโภคอาหารตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็การสร้างพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ถูกต้องนะครับ มาดูในเรื่องของการเลือกบริโภคอาหารให้ถูกหลักโภชนาการก่อนนะครับ เพื่อการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีนะครับ ทางกองโภชนาการกรมอนามัยนะครับกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดนะครับแนวคิดและสื่อเพื่อนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ให้เกิดความเข้าใจของประชาชนต่อการเลือกบริโภคอาหารนะครับเพื่อมีสุขภาพที่ดี ก็มาดูในเรื่องของ โภชนาบัญญัตินะครับเก้าประการนะครับตรงนี้ ก็จะมีในเรื่องของ หนึ่งนะครับการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับแต่ละหมู่ให้หลากหลายนะครับแล้วก็ หมั่นดูแลน้ำหนักตัวนะครับ สองนะครับก็คือการรับประทานข้าวเป็นอาหารหลักนะครับสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อนะครับ แล้วก็รับประทานพืชผักให้มากนะครับและรับประทานผลไม้เป็นประจำ สี่นะครับรับประทานปลานะครับเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะครับสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ แล้วก็ควรดื่มนมนะครับให้เหมาะสมตามวัยนะครับแล้วก็ รับประทานอาหารที่มี ไขมันแต่พอควรนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการรับประทานอาหารรสหวานจัดแล้วก็เค็มจัดนะครับ รับประทานอาหารที่ สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะครับแล้วก็ ควรงดนะครับหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ มาดูในเรื่องของธงโภชนาการนะครับ ธงโภชนาการนะครับก็จะมีการแบ่งการรับประทานอาหารนะครับ ทั้งหมด สี่กลุ่มนะครับ ในเรื่องของ ชั้นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น เรื่องของกลุ่มข้าวและแป้งนะครับก็ควรรับประทานในปริมาณมากที่สุดนะครับจะให้สารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตก็คือการให้พลังงานแก่ร่างกายในชั้นที่สองนะครับก็ เป็นในเรื่องของกลุ่มพืชผักและผลไม้นะครับก็ควรรับประทานใน ปริมาณรองลงมานะครับเพื่อให้ได้วิตามินนะครับแร่ธาตุนะครับและก็แล้วก็ กากใยอาหารนะครับ ในชั้นที่สามนะครับก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์นะครับไข่ถั่วและนมนะครับควรรับประทานในปริมาณพอเหมาะนะครับเพื่อให้ได้โปรตีนนะครับเหล็กและแคลเซียมนะครับ แล้วก็ในชั้นที่สี่นะครับก็คือเรื่องของกลุ่มน้ำมันนะครับน้ำตาลเกลือนะครับ ก็ควรรับประทานแต่น้อยเท่าที่จำเป็นนะครับ มาดูนะครับการเลือกบริโภคอาหารตามธรรมชาตินะครับ บริโภคนะครับธัญพืชเต็มรูปนะครับโดยไม่ผ่านการขัดสีนะครับเช่น เลือกบริโภคข้าวกล้องนะครับหรือข้าวซ้อมมือแทนข้าวขัดสีนะครับเพราะมีใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายดีนะครับยังสามารถช่วยให้ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ได้ง่ายนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปนะครับที่ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับเพื่อให้อาหารนั้นเก็บไว้เป็นเวลานานโดยไม่เน่าเสียเช่นอาหารกระป๋องอาหารบางชนิดใส่สารกันบูดนะครับเพื่อให้เก็บ ไว้ได้นาน สารเจือปนหรือสารเคมีอื่นๆนะครับรวมทั้งอาอาจมีสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายได้นะครับ ก็ควรเลือกบริโภคอาหารอินทรีย์นะครับหรืออาหารชีวจิตนะครับที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเป็นอาหารที่คงสภาพตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ผ่านการปรุงแต่งมากมายนะครับและยังคงรสชาติเดิมๆของอาหารไว้นะครับอ่านี่ก็คือการเลือกบริโภคอาหารตามธรรมชาตินะครับ มาดูนะครับการสร้างพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกนะครับควรบริโภคอาหารให้ครบสามมื้อนะครับ แล้วก็ ควรบริโภคอาหารอย่างฉลาดนะครับแล้วก็บริโภคอาหารอย่างมีสตินะครับ การบริโภคอาหารให้ครบสามมื้อก็คือ โดยเฉพาะอาหารมื้อเช้านะครับจัดว่าเป็นอาหารมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจาก ยังพบว่าผู้ที่ไม่ได้รับอาหารในมื้อเช้านะครับจะมีผลทำให้เลือดนะครับไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะครับทำให้ร่างกายขาดความพร้อมนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็การเรียนรู้นะครับ จะเฉื่อยชานะครับ บริโภคอาหารอย่างฉลาดนะครับก็คือการบริโภคพออิ่มนะครับแล้วก็พอดีนะครับเช่นข้าวสวยนะครับ หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะครับผัก สี่ถึงหก ช้อน นะครับและน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ อ่าแล้วก็ควรเลือกบริโภคอาหารที่มีคุณค่าและมีประโยชน์นะครับแล้วก็บริโภคผักผลไม้นะครับโดยเฉพาะผลไม้ไทยนะครับแทนของหวานนะครับ ลดการบริโภคอาหารแบบกินจุ๊บจิ๊บนะครับก็คือกินขนมกินนู่นกินนี่นะครับกินโดยที่อ่าส่วนใหญ่จะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็บริโภคน้ำสะอาดแทนน้ำอัดลมนะครับแล้วก็เมื่อบริโภคอาหารควรเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆอย่ารีบร้อนนะครับ บริโภคอาหารอย่างมีสตินะครับเป็นยังไงนะครับก็สามารถทดลองอาหารนะครับแปลกๆใหม่ๆได้เสมอนะครับ นักเรียนอาจจะไปลองรับประทานอาหารที่เราไม่เคยทานนะครับแต่ก็ควรอยู่ในเรื่องของสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ควรบริโภคอาหารให้ครบ ตามจำนวนหมู่อย่างพอดีนะครับ รู้จักควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ระลึกและมีสติ นะครับ กับสิ่งที่เรากำลังบริโภคนะครับไม่ควรบริโภคมากหรือน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ควรบริโภคอาหารตามมื้อให้เป็นเวลานะครับ สามนะครับก็คือการกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ อาหารนะครับเป็นสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการทำงานของ อวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับการได้รับสารอาหารนะครับความต้องการของร่างกายในแต่ละช่วงวัยนะครับจะส่งผลให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับแล้วก็พัฒนาการตามวัยที่เหมาะสมนะครับการกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับก็คือนะครับแบ่งกันเป็นทั้งหมด หกช่วงอายุนะครับ ในช่วงอายุแรกนะครับครูก็จะ เริ่มต้นจาก วัยแรกเกิดถึงสองปีนะครับก็คืออาหารสำหรับวัยทารกนะครับ ซึ่งนะครับวัยทารกเป็นวัยที่เจริญเติบโตนะครับทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างรวดเร็วนะครับ และเป็นไปอย่างสม่ำเสมอนะครับมีพัฒนาการที่สมวัยนะครับในช่วงหกเดือนแรกนะครับ ทารกควรได้รับนมแม่นะครับที่เพียงพออย่างเดียวนะครับเป็นอาหารที่ดีที่สุดของทารกนะครับน้ำนมแม่นะครับถือว่าเป็นอาหารที่สะอาดและมีสารอาหารครบถ้วนนะครับทั้งโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะครับ น้ำนมนะครับเป็นสารอาหารที่สำคัญที่ช่วยให้ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ทั้งมีฮอร์โมนและสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของสมองนะครับแล้วก็มีผลต่อการพัฒนาระดับสติปัญญาของทารกนะครับมาดูในเรื่องของการกำหนดรายการอาหารนะครับที่เหมาะสมสำหรับวัยทารกนะครับแรกเกิดถึงสองปีนะครับ ในอายุนะครับตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือนนะครับ รายการอาหารนะครับก็ควรที่จะเป็นนมแม่นะครับเพียงอย่างเดียวนะครับคือในช่วงเวลานี้นะครับก็ควรรับประทานนมแม่นะครับเพื่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับ ใน ช่วงเจ็ดเดือนนะครับก็ยังรับประทานนมแม่อยู่นะครับแต่ก็ควรเพิ่มนะครับอาหารที่เป็นอาหารสามารถเคี้ยวได้นะครับเช่น ข้าวนะครับ หรือไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับหรือฟักทองหนึ่งช้อนนะครับหรือมะละกอสุกสองชิ้นนะครับอันนี้คือจำนวนที่มีปริมาณเพียงพอนะครับในวัยแรกเกิดถึงสองปีนะครับ ในช่วง แปดถึงเก้า เดือนนะครับก็ยังรับประทานนมแม่นะครับเป็นตัวหลักอยู่นะครับส่วนรายการอาหารนะครับเช่นข้าวนะครับถั่วเขียวนะครับหรือกล้วยน้ำว้านะครับแล้วแต่ปริมาณ ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนในมื้อกลางวันนะครับก็เป็นข้าวนะครับเนื้อปลานะครับผักสุกบดนะครับหรือมะละกอสุกอะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงอายุนะครับสิบเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ก็ยังรับประทานนมแม่อยู่นะครับ ก็จะมีในช่วงเช้าก็จะมีข้าวนะครับหรือไข่ต้มนะครับหรือน้ำส้มคั้นนะครับ มื้อกลางวันก็จะเป็นข้าวต้มนะครับไก่นะครับ เป็นไก่ทอดไก่ต้มอะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็นฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งที่หั่นพอดีคำนะครับให้กับ วัยทารกนะครับที่สามารถรับประทานได้นะครับในช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นข้าวต้มนะครับหรือฟักทองนะครับหรืออาจจะเป็นมะละกอสุกอะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงอายุสิบเดือนถึงหนึ่งปีนะครับก็ยังรับประทานนมแม่นะครับก็จะมีในเรื่องของอาหารที่ เริ่มมีรสชาตินะครับแล้วก็มีเนื้อสัตว์มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเช้านะครับเช่นข้าวสวยนะครับแกงจืดเต้าหู้นะครับหรือเป็นน้ำส้มคั้นนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ยังเป็นข้าวสวยนะครับหรือเพิ่มเป็นหมูทอดนะครับ แล้วก็มีผลไม้เช่นกล้วยน้ำว้านะครับ ในมื้อเย็นนะครับเช่นโจ๊กนะครับหรือผักสุกบดนะครับแล้วก็มะละกอสุกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อาหารนะครับสำหรับวัยก่อนเรียนนะครับอายุ สามถึงหก ปีนะครับช่วงวัยก่อนเรียนนะครับเป็นช่วงที่เด็กกำลังเจริญเติบโตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับที่ค่อนข้างช้าเมื่อเปรียบเทียบกับทารกนะครับอาหารสำหรับเด็กวัยก่อนเรียนนะครับควรได้รับสารอาหารซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองช่วงอายุนะครับ เด็กวัยก่อนเรียนนะครับระยะแรกนะครับก็คืออายุสามปีนะครับเด็กในช่วงนี้นะครับควรให้เด็กดื่มนมผงนะครับนมสดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นนมถั่วเหลืองนะครับทำให้เด็กดื่มจนเป็นนิสัยนะครับพร้อมกับ เสริมอาหารที่เน้นโปรตีนนะครับแล้วก็ให้เด็กรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อในปริมาณที่เพียงพอนะครับ เด็กวัยก่อนเรียนระยะที่สองนะครับอายุระหว่าง สี่ถึงหก ปีนะครับเด็กในช่วงนี้ครับจะสามารถรับประทานอาหารได้นะครับในปริมาณที่มากขึ้นนะครับควรให้ รับประทานอาหารนะครับที่ให้พลังงานอย่างเพียงพอนะครับและเพิ่มอาหารว่างวันละ หนึ่งถึงสอง มื้อนะครับนมสดหรือนมถั่วเหลืองนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับไม่ควรให้เด็กดื่มน้ำหวานนะครับ น้ำอัดลมช็อกโกแลตนะครับเพราะจะทำให้เกิดฟันผุได้นะครับ มาดูนะครับอาหารสำหรับวัยเรียนนะครับ ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับ อาหารนะครับน่าเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับสำหรับเด็กวัยเรียน เป็นวัยที่มีพัฒนาการการเจริญเติบโตในทุกระบบนะครับเป็นวัยที่มีการเรียนรู้นะครับแล้วก็สั่งสมประสบการณ์การมีโภชนาการที่ดีเพียงพอกับความต้องการของร่างกายในวัยนี้นะครับ จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพนะครับแล้วก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โดยกำหนดนะครับค่าพลังงานที่เด็กวัยเรียนนะครับควรได้รับแต่ละวัยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ และรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อนะครับแล้วก็หลากหลายในแต่ละหมวดนะครับดื่มนมทุกวันจนติดเป็นนิสัยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเสริมอาหารว่างนะครับระหว่างมื้อนะครับ อาหารนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับเด็กวัยเรียนก็คือน้ำอัดลมนะครับไม่ควรดื่มนะครับนักเรียนลูกอมนะครับขนมหวานนะครับขนมขบเคี้ยวนะครับอาหารขยะและก็อาหารรสจัดทุกชนิดนะครับ อาหารสำหรับวัยรุ่นนะครับ สิบสามถึงสิบเก้า ปีนะครับ วัยรุ่นนะครับ จะมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทั้งร่างกายนะครับจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา ร่างกายนะครับจำเป็นต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ วัยรุ่นนะครับสามารถเลือกอาหารนะครับรับประทานให้เหมาะสมกับวัยตนเองได้นะครับก็จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงและก็สุขภาพจิตดีด้วยนะครับ อาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ ยี่สิบ ถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ วัยผู้ใหญ่นะครับเป็นวัยที่ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตนะครับแต่ยังมีการรักษาสมรรถภาพการทำงานให้เป็นปกติอยู่นะครับ ร่างกายนะครับจึงจำเป็นต้องรับสารอาหารอย่างครบถ้วนนะครับเพื่อบำรุงอวัยวะและเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ หากภาวะโภชนาการไม่ดีนะครับส่งผลกระทบต่อร่างกายได้นะครับผู้ใหญ่ที่ มีสุขภาพปกตินะครับรับประทานอาหารต่างๆให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วก็ควรที่จะให้ได้รับสัดส่วนอย่างเหมาะสมนะครับ มาดูในสารอาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ ในเรื่องแรกนะครับควรที่จะเสริมสร้างซ่อมแซมนะครับเช่น เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับควรได้รับ วันละหนึ่งร้อยกรัมนะครับนมนะครับวันละหนึ่งแก้วนะครับไข่อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองนะครับอาหารทะเลสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของถั่วเมล็ดแห้งต้มสุกนะครับครึ่งถ้วยนะครับ ตับหรือเครื่องในสัตว์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ อาหารที่ให้พลังงานนะครับเช่นข้าวนะครับบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีนนะครับ น้ำตาลนะครับน้ำมันหมูน้ำมันพืชหรือกะทินะครับอาอาหารประเภทเผือกหรือมันนะครับ อาหารที่ช่วยในการควบคุมการทำงานนะครับเช่นผักนะครับ ชนิดฝักนะครับหัวดอกหรือผลนะครับผลไม้อื่นๆนะครับเช่นผลไม้ที่มีขนาดผลใหญ่นะครับผลไม้จำพวกส้มนะครับหรือน้ำผลไม้นะครับแล้วก็ผักใบเขียวสุกนะครับ อาหารนะครับสำหรับวัยสูงอายุนะครับตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ วัยผู้สูงอายุนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพความเสื่อมของร่างกายนะครับควรที่จะรับประทานอาหารให้ถูกโภชนาการนะครับ จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงมีความต้านทานโรคสูงนะครับแล้วก็จะช่วยให้เซลล์ต่างๆนะครับเสื่อมสลายช้าลงได้นะครับผู้สูงอายุนะครับควรรับประทานปลาเป็นประจำนะครับเพราะมีไขมันต่ำและย่อยง่ายนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับนักเรียนน่าจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Kru Arm Channel นะครับครูอาร์มทิ้งใบงานไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมทำงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนะครับนักเรียนที่ให้ความสนใจกับ การเรียนในวันนี้นะครับก็คุณครูอาร์มก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ